สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับรายการรีวิวชี้เป้ากับเชมุกอีกแล้วนะจ๊ะ หลังจากนะคะที่เราห่างหายจากการทำคลิปรีวิวเครื่องสำอางไปนานมากๆนะคะ แล้ววันนี้เชมุกก็กลับมาทำอีกแล้วเช่นเคยนะจ๊ะ และจะบอกก่อนเลยนะคะว่าวันนี้นะคะเชมุกมากับแบรนด์เครื่องสำอางที่เชมุกเนี่ยไม่เคยได้ลองใช้ แต่จะบอกเลยนะคะว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ แต่ละคนเนี่ยแนะนำกันมาว่าคุณภาพของเขาน่ะดีมากๆ อยากให้เชมุกน่ะได้ลองใช้นะจ๊ะ แล้ววันนี้เชมุกก็เลยแบบว่าไปหาซื้อหาตังกันมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ อืม ถ้าใครที่อยากดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเชมุกกันไว้ด้วยนะจ๊ะ อืม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เราก็ไปพบกับผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้กันได้เลยนะคะทาดา ตัวนี้นะคะเป็นลิปของ โฟร์ ยู ทู นะคะ เป็นลิป โฟร์ ยู ทู นะคะ ลิปแกรมใหม่นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นลิปแกรมแบบว่าเวอร์ชั่นสองนั่นเองเนาะ อืม หรือชื่อเต็มๆของเขาคือมีชื่อว่า โฟร์ ยู ทู ลิป GLAM VOL ทู นั่นเองนะจ๊ะ อืม ซึ่งจะบอกว่าตัวนี้นะคะ มีเก้าเฉดสีด้วยกันนะจ๊ะ แต่เชมุกเนี่ยไม่ได้เอามาทั้งหมดเก้าเฉดสีนะคะ เชมุกเนี่ยเอามาแค่สามสีที่เชมุกรู้สึกว่าชอบแล้วก็แบบว่า love แบบสีของนางมากๆนะคะ ก็จะมีเบอร์ศูนย์สี่นะคะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นั่นเองเนาะ อืม เดี๋ยวจะไปสวอตหลังแขนให้ดูกันก่อนนะว่าเบอร์ศูนย์สี่มันจะเป็นอย่างไรนะคะ วิธีการเปิดนะคะก็คือแบบหมุนค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาสวอตเบอร์ศูนย์สี่ให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูแบบในแท่งดูก่อนเลย สีก็จะประมาณนี้ อืม สีจะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสวอตหลังแขนให้ดูนะ คือแบบเนื้อลิปของนางนี่คือแบบรู้สึกว่าเอ้ย มันนุ่มมาก นุ่มจริง นุ่มจริงอะไรจริงนะคะ อ่ะ ให้ดู อันนี้คือเบอร์ศูนย์สี่นะคะ อ่า เป็นเบอร์ศูนย์สี่นะ อืม แล้วบอกเลยว่าเราสวอตที่หลังแขนแล้ว สวอตที่ปากบ้าง อืม บอกเลยนะคะว่าลิปตัวนี้ไม่ได้ทำให้ปากแห้งนะคะ ทำให้ปากเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นไปอีกนะ พร้อมช่วยบำรุงด้วยดูสิ เม็ดสีก็คือแน่น แน่นจริงอะไรจริงดูสิ อืม สวย ฝากไว้นะคะ เบอร์สี่ ใครที่ชอบแบบว่าทาแบบว่าเบาๆใสๆลุคแบบว่า everyday look ได้นะคะก็คือแบบทาชั้นเดียวนะ อืมแล้วถ้าใครที่ชอบแบบสีเข้มเนี่ยก็ทาไปเลยค่ะ สองถึงสาม สามชั้นไปเลยนะคะก็คือทาทับไปเลยจ้าอืม อืมเดี๋ยวขอลบแป๊บนึงเนาะ มันลบง่ายนะ อ่า มันลบง่ายมากๆ แต่บอกเลยว่าลบแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่า มันไม่ได้ลบยากแล้วก็ยังรู้สึกว่าใครอะไรอะ มันยังบำรุงแบบว่าริมฝีปากของเราอยู่เนาะมันมีความแบบว่านุ่มชุ่มชื้นนะคะคือแบบไม่ทำให้แปะปากของเราเนี่ยเออแห้งกร้านหรือว่าแบบทำให้แบบปากของเราเนี่ยคล้ำเสียนะคะก็คือแบบมีวิตามินอ ีเนี่ยช่วยบำรุงนะจ๊ะ ต่อไปนะคะเราก็มาเริ่มกันที่เบอร์ศูนย์เจ็ดด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะสวอตให้ดูนะหลังแขนเด้อ อ่า เบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะสวอตที่ หลังแขนแล้วสวอตที่ปากบ้าง อ่า อืม บอกเลยว่า หอม หอม บอกเลยว่าหอมจริง เบอร์ศูนย์เจ็ดหอมเด้อ คือมันหอมทุกสีนะทุกคน สีก็ประมาณนี้อันนี้คือทาชั้นเดียวนะคะเน้นย้ำว่าทาชั้นเดียวนะคะ อันนี้คือชั้นที่สองนะคะ อันนี้คือชั้นที่สองนะคะ มันมีความรู้สึกว่าเออมันไม่หนาเกินไปหรือมันไม่ทำให้ปากของเราเนี่ยรู้สึกว่าหนักปากหรืออะไรอย่างใดนะคะแล้วมีความแบบว่าเนื้อลิปเนี่ยชุ่มฉ่ำคือแบบฉ่ำมาก ดูสิคือฉ่ำจริงอะไรจริงนะคะบอกเลยว่า เป็นลิปที่แบบว่าใช้ครั้งแรกรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากนะคะบอกเลยว่า เป็นแบบว่าลิป โฟร์ ยู ทู ครั้งแรกที่ใช้แล้วรู้สึกว่าโอเคมากคือเราอ่ะไม่เคยใช้ลิปของ โฟร์ ยู ทู เลยนะคะแล้วพอมาลองใช้อ่ะรู้สึกว่า I love โฟร์ ยู ทู ค่ะ สีสวยอะศูนย์เจ็ด สีสวยนะคะ บอกเลยว่าสีสวย ฝากกันไว้ด้วยนะคะ เบอร์ศูนย์เจ็ดนั่นเองเนาะอืมเดี๋ยวขอลบลิปสักครู่นะคะบอกเลยว่า สีสวยจุง อืม แล้วบอกเลยนะคะว่าเป็นการลบแบบง่ายมากๆไม่ต้องใช้อะไรเลย ก็คือใช้ทิชชู่นะคะ ลบได้เลยอืม ดูสิ ลบแป๊บเดียวก็หายแล้วลบง่ายจุงลบง่ายมากลบง่ายเวอร์อ่ะเดี๋ยวเรามาเรามาต่อกันที่เบอร์สุดท้ายนะคะเป็นเบอร์ศูนย์แปดนะคะเออ วิธีแกะก็คือมันเหมือนกันนะคะเป็นสีนี้ เนาะอืม เฮ้ยสวยอยู่แอบสวยแอบสวย แอบทาแบบก่อนทาหลังมือให้ดูนะสลับหลังสวัสดหลังมือให้ดูเลยอะเออ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์แปดนะคะบอกเลยว่าเป็นสีสวยจริงสีสวยจัง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะคะที่เชมุกได้เลือกมาลองใช้นะคะ เออ สีสวยจุงอ่ะสวอตที่ริมฝีปากจ้ะ เฮ้ยสีสวย สีสวยมาก สวยจริง สวยแบบไม่จกตา บอกเลยว่าสวยแบบไม่จกตา อันนี้คือทาชั้นแรกนะคะบอกเลยว่าประทับใจ ลิปของเขาเนี่ยแบบนุ่มชุ่มฉ่ำมากจริงๆนะคะมันไม่ทำให้ปากของเรานะคะแห้งกร้านนะคะแล้วก็ ทาทับไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ชั้นสองชั้นสามทาได้นะคะ สีประมาณนี้เลยนะคะ เบอร์ศูนย์แปดนะคะสีก็ประมาณนี้นะคะบอกเลยว่าสีนะค่อนข้างที่จะชัดแม่สีของเขานะคะคือชัดมากนะคะแล้วบอกเลยว่าเวลาเราทาลงไปเนี่ยรู้สึกว่ามันให้ความนุ่มกับแบบว่าริมฝีปากของเรามากๆเลยนะคะอืม บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ love มากๆจริงๆเพราะว่าปกติใช้ลิปของอันอื่นมันก็จะแบบ เขาเรียกอะไรอะ เนื้อแบบอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันเหนียวหรือว่าแบบว่าเวลาเราแบบเช็ดออกเนี่ยรู้สึกว่าเช็ดออกยากมากๆเลยนะคะเลยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบนะคะแต่บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกของที่ใช้ลิปของ โฟร์ ยู ทู แล้วรู้สึกว่าโอเคประทับใจ I love อะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าไม่เคยใช้มาก่อนนะคะลิปของ โฟร์ ยู ทู นะคะยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะ สามสี่นะคะมีเบอร์ศูนย์สี่นะคะศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนั่นเองเนาะอันนี้คือเบอร์ศูนย์สี่นะคะศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเนาะอืม เหมาะกับคนอย่างเราสวยเลือกได้นะคะ ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ และจะบอกว่าคลิปนี้นะคะ ก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรอย่างใดนะคะ เออ ก็จะบอกว่าไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรนะคะ ซื้อมาทำเองนะคะ ซื้อมาเองโดยทั้งหมดทั้งสามแท่งเลยนะคะ ซื้อมาเองเลย อืม ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดหรืออะไรยังไงนะจ๊ะ ยังไงก็ ฝากกันไว้ด้วยนะคะกับ ลิป โฟร์ ยู ทู ตัวนี้นะจ๊ะ อืม บอกเลยว่าก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเชมูกันไว้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ รักทุกคนจ้า